ราสนิมค่ะ แถมยังไม่มีดอกอีกต่างหากนะคะ ว้าว หลังจากที่ทำไปค่ะคุณผู้ชม ต้นแข็งแรงมีกิ่งก้านเยอะมาก แล้วก็ออกดอกเยอะมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะมาบำรุงนะคะ ต้นมะลิจ้า ที่เราปลูกในกระถางนะคะทำยังไงนะให้เขาแตกยอดใบเยอะๆ แล้วก็มีดอกให้กับเราสวยๆ ให้ได้ไว้เก็บบูชาพระไว้ชื่นชม หอมๆทั่วบ้านเลยจ้าทำอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมแม่จิ๋มขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำปุ๋ยบำรุงมะลิกันเลยค่ะค่ะอันนี้จะเป็นมะลิซ้อนนะคะ ตอนนี้ออกดอกแล้วจ้า ครั้งที่แล้วนะคะ ที่แม่จิ๋มพาปลูกนะคะ ปลูกในกระถางยังไงให้โตเร็วตอนนี้โตแล้วค่ะคุณผู้ชม ออกดอกแล้วเรียบร้อยนะคะหนึ่งเดือนนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาบำรุงนะคะทำยังไงให้เขามีใบ มียอดแล้วก็มีดอกค่ะด้วยสูตรง่ายๆนะ เราสามารถทำปุ๋ยได้ใช้เองนะคะ ใครมีวัสดุแบบนี้ทำใช้ได้เลยค่ะสำหรับโรคนะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนค่ะคุณผู้ชม อากาศมันเปลี่ยนทั้งร้อนนะคะ แล้วก็สลับเย็นแล้วก็น้ำมาคือน้ำฝนนั่นเองนะคะ โรคเชื้อราก็จะตามมานะคะ ราน้ำค้างราสนิมมาละค่ะ ใบจุดใบด่างนะคะ เราก็มายับยั้งนะคะ อันไหนที่เป็นแล้วแบบนี้มายับยั้งได้ค่ะ แต่ถ้าใบไหนใหม่ๆแบบนี้ค่ะ ยังไม่เป็นเราก็มาป้องกันไว้ก่อนค่ะคุณผู้ชม วันนี้ครบสูตรเลยนะคะมะลิสวยงามมีดอกให้กับเราแน่นอนจ้ะ มีอะไรบ้างไปทำพร้อมกันเลยค่ะ ใช้อะไรบ้างนะคะในการบำรุงนะคะมะลิให้ออกดอกต้นสวยๆในวันนี้นะคะ นั่นก็คือใช้น้ำซาวข้าวนะคะ คุณผู้ชมจะใช้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวกล้องได้หมดเลยค่ะ เขาจะมีวิตามินนะคะ บีเนาะช่วยเสริมสร้างให้พืชแข็งแรงโตเร็วบำรุงดินได้อีกต่างหากนะคะ เพราะว่าเขาจะไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะในดินค่ะทำให้ดินร่วนซุยนั่นเอง ก็จะกลายเป็นมีธาตุสารอาหารนะคะ ไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบเลี้ยงดอกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะผงชูรสค่ะผงชูรสดียังไงนะคะ ไปช่วยกระตุ้นระบบรากค่ะ รากก็แตกดีกระจายดี รากเขาเยอะเขาก็ดูดสารอาหารได้เยอะ ต้นเขาจะแข็งแรง ใบเขาก็จะใหญ่ แตกยอดใบเยอะ ก็จะมีดอกให้กับเรานั่นเองค่ะอ่ามาดูพระเอกในวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่เลี้ยงไก่ หรือว่าหาซื้อปุ๋ยมูลไก่ได้นะคะจะดีกับมะลิมากๆ เพราะว่ามะลิหรือว่าไม้ดอกเขาจะชอบค่ะ เขาจะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสที่สูงมากนะคะ จะไม่เหมือนกับปุ๋ยคอกมูลวัวนะคะ ถ้าปุ๋ยคอกมูลวัวเขาจะบำรุงใบค่ะ ถ้าเราต้องการให้ต้นแข็งแรง มีใบเยอะเขียวงามนะคะ สามารถใช้ปุ๋ยคอกมูลวัวได้นะคะผมต้องการที่จะเร่งการออกดอก มีดอกมีผลไวๆ ก็ใช้นี่เลยค่ะ ปุ๋ยมูลไก่นั่นเองจ้า นี่แม่จิ๋มก็จะหมักกับแกลบนะคะ แล้วก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะรดอีกทีหนึ่ง แต่ถามว่าใช้มูลไก่เฉยๆได้ไหมคะแม่จิ๋มได้นะ เป็นมูลไก่เก่าที่ไม่ใช่เปียกๆนะคะ <laughs> เอาที่แห้งๆแล้วใช้ได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ น้ำส้มควันไม้นะคะแม่จิ๋มก็จะสั่งมาเป็นแกลลอนแบบนี้เลยนะคะ มีประโยชน์ยังไงนะคะคุณผู้ชมช่วยเร่งดอกเร่งผลทำให้พืชแข็งแรงนะคะ น้ำส้มควันไม้คืออะไรนะคะ บางท่านไม่ทราบเนาะมันเกิดจากการเผาถ่านนั่นเองนะคะ เกิดการเป็นไอน้ำเป็นละออง เป็นหยดน้ำนั่นแหละนะกลิ่นเขาจะเป็นเหมือนถ่านเลยแต่ว่าเป็นน้ำนะคะเขาจะมีประโยชน์ทั้งไล่แมลงไล่หนอนนะคะศัตรูพืชต่างๆทำให้พืชแข็งแรงใบเขียวงาม เร่งดอกเร่งผลโบประโยชน์เขาเยอะมากเลยนะคะ ปกติเราก็ใช้ถ่านมาตำโรยบำรุงพืชยังงามเลยค่ะ นี่เขาสกัดมาอีกทีหนึ่งนะคะ หาซื้อได้ที่ไหนแม่จิมนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ ทางออนไลน์มีเยอะมากเลย Lazada Shopee มีหมดค่ะ ตามร้านเกษตรทั่วไปนะคะ ราคาก็ต่างกัน มีขวดเล็กขวดใหญ่นะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยจ้า ใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ ป้องกันแล้วก็ยับยั้งโรคเชื้อราในพืชนั่นเองนะคะ ใบจุดใบด่างใบเหลืองโรครากเน่าโคนเน่านะคะ ใช้ดีมากๆเลยจ้าไปดูวิธีทำกันเลยนะคะมะลินะคะ ถ้าเราปลูกในกระถางนะคะคุณผู้ชมถ้าไม่ดูแลดีๆเขาก็จะไม่มีดอกให้กับเรานะคะ ก็จะบ้าใบอย่างเดียวเลยนะคะนี่ของแม่จิ๋มออกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นมะลิซ้อนนะคะ ดอกใหญ่ๆหอมๆกลิ่นหอมแรงมากๆค่ะ ตอนแรกก็ซื้อมาต้นละ ยี่สิบบาทนะคะต้นเล็กนิดเดียวเอง ตอนนี้เห็นไหมคะ เริ่มที่จะโตแล้ว แตกออกมาแล้วก็มีดอกให้กับเราค่ะนี่แม่จิ๋มก็ปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ซึ่งเขาจะก็จะออกดอกประมาณเดือนนี้แหละ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาอะไรเงี้ยนะคะ หน้าฝนนั่นเองนะคะไอ้ที่ปลูกมะลิแล้วไม่ออกดอกไม่แตกยอดนะอ่าปุ๋ยหมักมูลไก่นี่แหละนะคะ โรยเลยจ้า ในดินก็ใช้ได้นะคะ ปลูกลงดินอ่ะ ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ นี่ดินแม่จิ๋มดีมากเลยร่วนซุยมากเลยนะคะ ใครดินแน่นดินแข็งดูด้วยนะคะ ถ้ารากเขาแน่นเกินไปดินแน่นเกินไปนะคะ รากเขาก็หาอาหารไม่ได้นะ ก็จะโตช้านะ มีคุณผู้ชมเข้ามาถามแม่จิ๋มมะลิปลูกตั้งนานแล้วทำไมต้นเล็กๆไม่มีดอกเลยนะคะ นี่แหละไปดูที่ดินด้วยนะคะ ดินที่แม่จิ๋มใช้ก็ดินร่วนนะคะ ระบายน้ำได้ดีนะ ผสมปุ๋ยคอกมูลวัวด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวสับนิดนึงนะคะ เนี่ย เวลาปลูกเราก็โรยปูนขาวด้วยนะคะ จะทำให้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินด้วยค่ะ ต้นไม้ก็จะโตเร็ว วิธีการให้ปุ๋ยมูลไก่หรือว่ามูลวัวทำยังไงนะคะ เราพรวนดินแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมก็ นำดินเนี่ยค่ะ ไปอยู่ตรงกลางก่อนเลย กลางต้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็นำปุ๋ย หมัก มูลไก่นี่แหละนะคะ กะเอาประมาณสักหนึ่งกำมือก็ได้ ใส่รอบๆโคนต้นเลยค่ะ แล้วก็เอาดินกลบค่ะ ก็จะให้ดอกเร็วนะคะ แล้วก็ต้นโตไวมาก ต้นนี้ดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกมะลิแล้ว ดูทรุดโทรมนะคะ แล้วก็มาบำรุงด้วยวิธีนี้แหละนะคะ ทุกๆสิบห้าวันนะคะ ปุ๋ยหมัก มูลไก่ค่ะ สักหนึ่งกำมือนะคะ จะทำให้เขามีดอกด้วยนะคะ มูลไก่นี่เหมาะสำหรับไม้ดอกค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีเนาะก็ใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ หรือว่าสูตรเร่งดอกสูตรไหนก็ได้นะคะ ว้าว ต้นนี้นะคะ กำลังออกดอกตูมเลยค่ะ ใบก็เยอะด้วยนะคะ ดินบ่อยๆนะคะ ดินเขาก็เลยดีค่ะ มูลไก่เราโรยเลยนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยมูลไก่เนี่ยค่ะ เราก็ไม่ต้องให้ปุ๋ยเร่งดอกให้ยุ่งยากนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามูลไก่เนี่ยเขาเร่งดอกให้เราอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยบ่อยๆค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ปลูกแล้วต้นเขาโทรมไม่แข็งแรงนะคะ คุณผู้ชมมาฟื้นฟูด้วยวิธีนี้ได้ผลดีค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ หนึ่งลิตรค่ะ ต้นเขาจะได้แข็งแรงใบเขาก็ได้เขียวๆนะคะ แล้วก็ชูรสนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำซาวข้าวนี่สองลิตรสามลิตรใช้ได้เลยนะคะ เป็นการกระตุ้นค่ะ ระบบราก ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ผสมปุ๋ยได้แล้วคุณผู้ชมก็ลดเลยค่ะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ทุกๆเจ็ดวันค่ะ จะทำให้ต้นไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับของเราแข็งแรงฟื้นตัวเร็วนะคะ โอ้โหมะลินะคะ ใครมีปัญหาที่แบบว่ามีใบจุดใบด่างใบเหลืองนะคะ ราน้ำค้างราสนิมค่ะคุณผู้ชม มากับอากาศนะคะ มากับน้ำ หน้าฝนนี่จะเจอบ่อยมากเลยนะคะ เราใช้สูตรนี้ ฉีดพ่นป้องกันยับยั้งได้เลยค่ะ เตรียมน้ำค่ะ หนึ่งถึงสอง ลิตรนะคะ ตามด้วยน้ำส้มควันไม้นะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนค่ะ ถ้าพืชใบเล็กต้นเล็กนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้ หนึ่ง ช้อนนะคะ ถ้าใบใหญ่หน่อยก็ สอง ช้อนนะคะ สูตรสามารถเพิ่ม ปรับเปลี่ยนหรือลดได้ตามความเหมาะสมค่ะ นี่จิ๋มจะใช้ สอง ช้อนนะคะ ได้แล้วก็ใส่กระบอกฉีดไปฉีดพ่นทางใบลดลงดินเพื่อป้องกันโรคเชื้อรานะคะ ทางดินแล้วก็ทางใบค่ะ โรครากเน่าโคนเน่าใบหยิกใบงอนะคะ เร่งดอกเร่งผลได้อีกต่างหากจ้า หากคุณผู้ชมปลูกต้นไม้ไปนะคะ ไม่ว่าพืชชนิดไหนต้นอะไรนะคะ คุณผู้ชมถ้ามีเนี่ยใบเหลืองๆใบจุดใบด่าง เกิดจากเชื้อรานะคะ ราสนิมราน้ำค้างใช้ได้หมดนะคะ คุณผู้ชมฉีดพ่นทางใบเลย ถามว่าแม่จิ๋มถ้าออกดอกแล้วฉีดได้ไหม ถ้าเป็นดอกตุ่มเนี้ยฉีดได้เลยนะคะ เขาจะช่วยยับยั้งนะคะ อันใบไหนที่เป็นแล้วนะคะ ก็ไม่ให้เป็นลุกลามมากกว่าเดิม แต่ใบไหนที่ยังไม่เป็นนะคะ ก็จะไม่เป็นนะคะ คุณผู้ชม มันมากับอากาศค่ะ ช่วงฝนนะคะ สลับร้อนบ้างแหละนะคะ เชื้อราก็จะมานะ เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันไว้นะคะ โอ้แม่จิ๋มคะมะลิที่บ้านนะคะทำไมดอกมันเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่บานเลยมันร่วงค่ะแม่จิ๋มนะคะ เขาก็จะมีหนอนชอนดอกนะคะ เข้าไปด้านในตั้งแต่ดอกเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องฉีดพ่นป้องกันไว้ก่อนนะคะ ตั้งแต่เขายังไม่มีดอกค่ะคุณผู้ชม ทำไมแม่จิ๋มบอกว่าให้ฉีดพ่นตั้งแต่เขายังไม่มีดอกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีดอกแล้วเนี่ย ดอกตูมเขาชอนเข้าไปแล้ว มันก็แก้ไขไม่ได้นะคะ ดอกนี้ก็เสียไปเลยนะคะ แล้วก็เด็ดทิ้งไปเลยจ้า เด็ดทิ้งไกลๆไปเลยค่ะคุณผู้ชม ให้เหลือแต่ดอกที่ยังไม่ชอนนะคะ เนี่ยแล้วเราก็ฉีดพ่นป้องกันไว้เลยค่ะ ช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็ได้ค่ะคุณผู้ชม สัปดาห์หนึ่งอะทุกๆ สามถึงห้า วันได้เลยนะคะ เพราะช่วงนี้เขาจะระบาดเยอะเลยจ้า มะลิของเรานะคะ ก็จะได้บานค่ะ จะได้ไม่เป็นดอกสีม่วงๆนะคะ โอ้โห เนี่ยค่ะ เริ่มที่จะมาแล้วนะคะ เป็นจุดสีน้ำตาลค่ะ คุณผู้ชมก็ฉีดพ่นได้เลยนะคะ ใช้กับพืชชนิดอื่นได้ไหมคะ แม่จิ๋มได้นะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับได้หมดค่ะ น้ำส้มควันไม้นะคะ ก็จะช่วยเร่งให้แตกยอดแตกใบได้ด้วยนะคะ ทำให้พืชแข็งแรงค่ะ คุณผู้ชมก็จะได้มีมะลินะคะ ไว้ออกดอกเนี่ยให้เราได้ชื่นชมที่บ้านนะคะ ดอกออกเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ แม่จิ๋มจะบอกเคล็ดลับง่ายๆด้วยนะคะ อีกหนึ่งวิธีนะคะสำหรับที่คุณผู้ชมปลูกไม้ดอกในกระถางนะคะ เราควรที่จะเปลี่ยนดินให้กับต้นไม้ของเรานะคะ อย่างน้อยทุกๆหนึ่งปีนะคะ เพื่อเพิ่มธาตุสารอาหารให้กับเขานะคะ
มะลิก็จะออกดอกให้กับเราตลอดทั้งปีค่ะ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้นะคะ ในการดูแลบำรุงต้นมะลิให้ออกดอกค่ะ
มะลินะคะจะออกดอกให้กับเรานะคะคุณผู้ชม โดยเฉพาะเราปลูกในกระถางนะคะ อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่ของเราด้วยนะคะ ถ้าเราปลูกแล้วที่ทิ้งขว้างๆเขานะคะ ก็ไม่มีดอกให้กับเรานะจ๊ะ แม่จิมมองว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย อยากจะคอมเมนต์หรือว่าอยากแนะนำสูตรดีๆนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยจ้า วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ